不要来侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？不要来侮辱我的美，但要是你喜欢我就快点大声说出来。
ตอนนี้ ติดเยอะไหม
ติดเยอะ เยอะมาก
ช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่ถนนดินแดง
กูมามั่ว มึงมั่วปะเนี่ย มั่วเหี้ย เราไปตามสัญชาตญาณเราปะล่ะ
อะไรนะ เอ๊ะ เอ๊ะ มองอะไร เอ๊ะจ้องกันอีกนานมาชักไม่ค่อยดี
เราต้องเลี้ยวขวาให้ได้ก่อนหักเหลี่ยมชิงเชิงเข้าขวามากเพราะ เหยียบคันเร่งตอนที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูนะปั๊บปั๊บสองตุ๊กเข้าทันทีเห็นไหมนี่แท็กซี่ตามมาติดติดดูนี่โอ้โหนี่โอ้โหนี่เป็นไง
อะไร
จ้องมองอยู่นานเห็นยืนอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจ
เฮ้ยตุ๊กๆมาแล้ว
หรือฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไร
ถอดรองเท้าว่าหันหน้าไปทางนี้แล้วก็รับพลัง
เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำ
มันมีสัญญาณนี่ยังแดงอยู่เลย
โอเคโอเคไม่รู้ว่าคิดว่าแบบ
แต่
ที่นี่ไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเรารอแม่งทั้งวันแม่งไม่มาแม่งไปเขียวอ่ะ
เตา เออว่ะหรือว่าเราจะข้ามเหมือนคนที่ผ่านมา
ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวย
นี่คือวัดจีน อยากมีตัวเองอยู่ในเฟรมด้วย
为何天天缠着我？不要来侮辱我的美。
อยู่เยาวราช
恭喜呀恭喜发大财！恭喜呀恭喜发大财！
อันนี้เอานี่
นี่คือป้าจี
เอา เฮ้ยอย่ากินอย่างนั้นค่อยๆกัด มันร้อน
恭喜呀恭喜发大
ค่อยๆกัด
เกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง
เอาเกาเหลาหนึ่งครับแล้วก็ก๋วยจั๊บหนึ่งข้าวไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
你喜欢我就快点大声说出来。เอ๊ะเอ๊ะมองอยู่อย่างนั้นเห็นแล้วไม่เข้าใจมวยแล้วมันผิดตรงไหนดูกันให้ด
เป็นไง
อร่อย
ีชักดูไม่ค่อยสวยฉัน
อันนี้เขาเรียกว่าผัก อะไรชายๆไม่รู้เรียกว่าจิงจู้ฉ่ายเว้ย
จูฉ่าย
เป็นไง ดีหมดแหละ
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ก็มวยนี่แค่ ก็มวยนี่แค่ ไม่ชอบ ใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบ
เดินไปดิ
ขออภัยที่ต้องมวยจะมวยแล้วทำไม
ร้านขายผีฉลามเยอะมากเลยอะเยอะชิบหายตายห่ากันมา2,000ตัวฉลามที่ว่าเจ๋งยังโดนแดด
เป็นบัวลอยแบบบัวลอยแบบไวรัสบัวเย็นนะคะ ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวย ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวย
ช้าๆดิโหมือบังอีกโอ้ เคี้ยวไปเลยเอาทั้งอันเลย
อืม
อะไรวะคืออะไรวะ
อร่อยดี ข้างในเป็นงาดำใช่ไหมใช่ ทำไหม
ตึง
อดกินขนมปังที่อร่อยที่สุดในเยาวราช
要是你喜欢我就快点大声说出来。
ไป
อ้าว
ถ่ายวิดีโอ
ข้อวิดีโอไหมวะเรียกว่าจะถ่ายรูปเปล่าๆอายเขา ไม่ได้ถ่ายรูปแล้วเหรอ
ถ่าย